สวัสดีครับอยู่กับช่องภูมินะครับพระกูไม่ได้อ่านนายเพราะผมไปเลยนะครับ เหนื่อย วีนูนไม่ได้เล่นอะไร แต่คลิปนี้มันไม่ใช่สดนะ เออเออ ไม่ใช่ดิคลิปนี้ภาค
First blood.
เพราะคลิปนี้ภาคไงผมไม่มีเวลาว่างผมก็เลย ลาดเพื่อนโนหนึ่ง อันนี้ผมลาดนี่ผมภาคนะเนี่ยผมไม่ได้เล่น ภาค ยิงยิงยิงเย้ยิง ยิงบ้านเออสวย ถ้าไม่ได้ยินเสียงปืนคือผมขอโทษเลยนะคือผมทำไม่ได้ ถ้าผมทำทำแล้วไม่ได้ยินเสียงปืนคือขออภัยด้วยจ้า ตอนนี้ผมซื้อปืนอะไรไม่รู้ลืมชื่อไปแล้ว ผมพากแล้วเนี่ย ตอนนั้นผมไม่รู้ผมทำอะไรอยู่ ตอนนั้นผม ใช้เน็ตแม่เล่น จุกรูจุกรู เอ้ยผม เหมือนผมลืมมาซื้อระเบิดเนาะซื้อเพื่อ ไม่ได้ใช้โอ้ เหมือนผมรู้ตัว
First blood.
เฮ้ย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 เอาว่าวะ ยิงเข้าหัวโดยบังเอิญว่า โดนหัวแบบฟุกจัดปกติผมยิงไม่ค่อยเข้าหัวนะ ก็คนมันโห ปกติก็รักแต่เพื่อน เมื่อก่อนเคยเป็นปืนถนัดผมนะเนี่ยปืนเนี่ย ตอนนี้ผมเพิ่งเล่น Free Fire เจอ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 
Double kill.
อื ม ตอนนั้นผมน่าจะดีใจหรือเปล่าไม่รู้ เพราะตอนนี้ก็แรงอ้าวตอนนั้นผมกดดูแรงด้วยหรอวะ จำไม่ได้นะตอนนั้นผมกดดูแรงไหม อ๋อเหมือนตอนนั้นผมจำได้แล้วว่าผมกดดูคิวแต่ละคน อ๋อ ผมอยู่ ไอ วี แล้วเหรอเนี่ย อ่าผมจะขึ้นแดงให้ได้เลยจะไต่ทุกวัน เพราะผมน่าจะ ปุ๊บปุ๊บ ไม่กินเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ปกติผมไม่ค่อยขึ้นบ้านนะ ตอนที่อ่านคลิปแต่อันนี้มันต้องขึ้นหรือเปล่า อืมผมไม่ได้อัดตอนนั้นเล่นมัวๆ เออเออ อัดไหมเอออัดไว้อยู่ อัดไว้แต่ไม่ได้ลง YouTube เพราะขี้เกียจเพราะตอนนั้นไม่มีเน็ต วิ่งอย่างโล่งอะ
First blood.
อืม เจอเจอเจอ ปิว เอ้า
Triple kill.
คือเพื่อนเพื่อนผมตอนนั้นผมน่าจะพูดว่า จำได้จำไม่รู้ ผมน่าพูดว่า ไอตืด อืมนั่นแหละไอตืดนั่นแหละอืม ไอเออพูด ไอ อืมนั่นแหละรู้แล้วนะ ไม่รู้เซนเซอร์มันขึ้นไหม เซนเซอร์จะเหมือนเสียงผมนี่แหละ ตืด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  ปะปะปะหนึ่ง คือตอนนั้นเหมือนผมตั้งไอวอลลิ่ง มาดีครับก็มาก็มาดีครับ
ห้ามเล่นเกมเสียงดังนะพรุ่งนี้พี่ทำงานนะ
ครับ ครับ
แค่นี้ไม่เอาแล้วเหรอนี่ห่วงแต่เล่น
อยู่ล่างเหรอ เนาะโดนเพื่อนรัดอีกโอ้ยยังวะ โดนรัดพันกว่ารอบ โอ้ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากโอเค ดูนะคนบูโนหนึ่ง หวานงานโคกไป มึง เจอศัตรู ตั้งไอ้บอดิ ตั้งไอ้บอกกัน ให้ศัตรู ปืนลั่นปืนลั่นโอเคครับ ก็ตัดตัดไปคลิปหนึ่งกลางเกมเลย เพลง มา งานงานงานกลางเกมแล้ว นี่ อันนี้มันที่ผมอัดไว้ เพิ่มคูณไปหนึ่งเพิ่มคูณหนึ่งไป ตอนนี้คือผมหลุดอะหลุดออกเกมเลยโอ้รู้สึกมันไวเกิน เอาความไวปกติ เดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้ใจอ่ะเพิ่มไปให้ไวเกินไป ดูดิดูดิ อันนี้ผมคือผมหนึ่งสี่อ่ะ ใครไหวมั่งกด ไม่ไหวอะยังไงก็ล้านหนึ่งจุดล้านผสม ตอนนั้นผมพูดในใจว่าไม่ไหวแน่ๆ สู้แบบเต็มที่ตอนนี้ แตก ฝั่งตรงข้ามนำไปสามต่อหนึ่งแล้วดูดูเอ้ยตำตกอ่ะ คือตอนนั้นผมแบบเลื่อนมั่ว ไม่อยู่ เมื่อได้อยู่ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ เลือกปืนอยู่เลย มีเพื่อน เรียกของมานะ แล้วก็ยออะไรก็ไม่รู้ เชื่อไหมครับ มีคนท้อ เดี๋ยวเบอร์สี่จะออกเกมในตาที่ผมชนะ ตาที่ผมชนะ ตาเนี้ยผมแพ้ล้านเปอร์เซ็นต์ ตาเนี้ยผมแพ้ พูดในใจว่ายังไงก็แพ้ครับ สปอย เดี๋ยวเบอร์สี่จะออก แล้วผมส่องอะไรก็ไม่รู้แบบนั้น ส่องแบบไม่ได้โดนอะ ระเบิดมาด้วย เอ้ยเจ็บ ผมเห็นเพื่อนปาระเบิดปั๊บผมรีบวิ่งเลย วิ่งเหมือนพี่ตูน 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 ไปเลยระเบิด แล้วผมก็รู้เลยว่าตรงนี้มีตัวหนึ่ง เพื่อนผมบอกเพลงแตก แล้วเชื่อเด็กผมซ้ำไม่ได้ มันชุบกัน มันกำลังชุบผมวิ่งไปแบบเหมือนพี่ตูนอะพี่ตูนเข้าสิง ตั้งไอ้วอ นี่ตั้งไอ้วออะไรก็ไม่รู้ ผมออกไม่ได้อะ ยิงไม่ได้ด้วย แล้วผมกระโดดพลาดล่วงมา แล้วมันไม่รู้นะ ว่าผมอยู่ตรงนี้ ผมก็เลยเปลี่ยนปืนมาเป็นปืนชาร์จแล้วก็ย่อ อืม แล้วมันก็ชุบเพื่อนอีกคนนึงไม่ทัน เพราะผมซ้ำไปก่อนนิดนึง ก็เจ็บดิ อืม รอครับ แล้วผมก็จะฆ่าให้หมด ผมคิดอยู่ตอนนั้นว่าทำไงดีวะจะแล้วก็เพื่อนเบอร์สี่ก็ออก ผมก็ตอนนั้นผมไม่ได้ดูเลยซ้ำ เบอร์สี่ออกแล้ว ดูสกอร์ก็ค้ำคออะครับ สามสอง ผมจะเก็บสี่ได้ไหมก็ดูเอา เก็บไปแล้วหนึ่งคน มามา เพื่อน เพื่อนฝากความหวังไว้กับผม ไอ้คนเนี้ยมันเปิดวงครู มันก็เลยรู้ ตัวนี้ผมก็ยิงไป เจ็บจัดมาก ผมก็เลยรู้แล้ว ดันนะครับ ยังไงก็ดัน เพราะลืมไปตัวเองมีวูคองอยู่ มันพร้อมปาระเบิดครับ แล้วก็ปาพลาด แล้วก็โดนผมเก็บไปได้สำเร็จ แล้วผมรู้ว่ายังไง ถ้าผมแพ้ ผมก็ขอคิวก่อนดีกว่า แล้วอีกตัวหนึ่งก็ดันมาครับ แล้วตอนนั้นผมจำ ผมมีไอ้วอลอยู่สามลูก ไม่ใช้ นี่ อืม เก็บสี่ เพื่อนกดไลค์ให้ผมด้วย อันเนี้ยคือลุ้นลุ้นไหมไม่ลุ้นนะครับวิเดียวก็จบละ อืมวิเดียวก็จบละ วิเดียวก็จบแล้วนี่คือคลิปที่เล่นไปแล้ว เนี่ยผมยิงเพื่อนแล้วผมก็ ยืนแบนไปแล้วว่า เอ เอฟ เค คลิปที่ลุ้นระทึกมาก ใครก็ทำได้ครับแต่ไม่รู้ ไปเออเออ อันนี้ผมยิงเรียกนะ ไปยิงต่อหรือเปล่าเออนั่นไง ยิงไปยาวๆ เอาแล้วครับเอาแล้ว <sighs> ไปเล่น อาร์ วี ต่อดีกว่า ผมก็ยิงเรียกอะ ยิงโดนด้วย ยิงแบบทะลุปูนนะครับไม่ค่อยอยากโง่เกมอย่าแบนนะ มันมันมันเป็นบั๊กของเกม เป็นบั๊ก เลื่อนเวลาเลยปะ ปัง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  มาเลื่อนเวลาครับเลื่อนเวลาโอเค อ๋อนี่นี่นี่ตอนนี้เนี่ยผมปาไปแดก เห็นไหมครับจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคามุย